โอเคครับ เพิ่มลูกหลานของเรามาเรียนหนังสือกันไปทางไหน ไอ้นั่นเป็นความคิดของถ้าพี่น้องไม่นี่ปากกาไม่นี่ พี่น้องไม่นี่ปากกาไม่
เพื่อไม่ให้เขากบภารกิจ
ได้รู้เรื่อง
คนชุมพรนี่ครึ่งหนึ่งเล่งตายครึ่งหนึ่งเล่งกลางเราดิผมเล่งตายคำกลางครับเราดิ
เฮ้ถึงอย่าว่าตา นี่คนชุมพรแต่ไปพูดแบบสุราษฎร์คนละแม่มาติดสุราษฎร์แล้วลูก
ไปติด
เรื่องเลยลูกไปพูดเมื่อที่นี่นะ ไปพูดสุราษฎร์แต่อยู่ชุมพร
ไปติดกล้องดีเจ้าดูแล เข้ามาทำเลยเข้ามาฟังเลยก็รู้กันไหม
เนี่ยเขาก็มาฟังเราพูดตายกันแล้ว
เบาจังก็แดงว่าไม่แน่ใจว่านี่ที่มาที่ถูกผักง่าย
นั่นน่ะแหละ
จับเวทีแล้วก็เดี๋ยวว่าเรามาพิษเวทีมาวะ
นั่น ดีสุด
กันต่อกันนะ
ไปตลอดเลยต้องคุยกลางเลย
ไม่ต้อง
ค่ะอีกหนึ่ง QR code นะคะก็จะเป็น Facebook นี่นะคะของพันตำรวจเอกทศพลโชติครุฑ
ถูกต้องครับ
นี่ค่ะ
เพื่อมาเป็น
เลยบอยจูข้างหน้าข้างหลังจูหมดเลย
กรณ์จาติกาวนิชทางนี้ครับผมขอเสียงต้อนรับคุณกรณ์จาติกาวนิชและพี่หนุ่ยทศพล โชติคุตว่าที่ผู้สมัครหน่อยครับ ได้เอาไว้ไหนหัวผมไว้ไหนหัวผม
ที่เขาเราได้เยอะได้เปล่านี่ไม่เหรอ
นั่นแหละเราไอ้เปล่าคนไล่แล้วกล้วยมันเครือต่อเดียวมีช่วยแล้วมีช่วยแล้วรอคนกำลังทยอยไล่เข้ามาสสสองสมัยกรุงเทพมหานคร
โอ้โหสุดยอด
เจอปิงมันแซวพี่เอไม่กล้าเดินละ
โอ้ก็ไม่บอก
นิดนี่หาไม่ยาก
ทำไมคะ
ในประวัติศาสตร์ของสสในสภาเนี่ย
ใช้เลย นะคะ
คุณกรณ์จาติกาวนิชสักครั้งพี่น้องครับ ด้วยความตั้งใจของคุณกรณ์จาติกาวนิช และคุณไม่ยอมใครซิกใครเสียง
การเมืองชุมพร มานานแสนนาน นะครับชุมพรมีอะไรดีเยอะแยะครับ ผมรอคนโปรไฟล์ดีๆพูดแบบให้ชาวบ้านเข้าใจก็คือ ประวัติดีๆนะครับผู้กับหนุ่ย ไม่ธรรมดาครับ จากเด็กวัดสู่กทม ผ่านศรีอภัยและสู่กทมเรียนรามจบไปสอบตำรวจ ได้เป็น
ที่ผ่านมาของพี่หนุ่ยคงได้ทำให้ทุกคนทราบแล้วนะคะว่าเส้นทางการเป็นตำรวจที่ขาวสะอาด และตลอด1 ปีที่พี่หนุ่ยทำงานร่วมกับชาวบ้านมาทำให้เห็นแล้วค่ะว่าพี่หนุ่ยทุ่มเทแค่ไหนวันนี้ที่ ด้วยนะคะ
ดีแต่พูดไม่ใช่แค่ฝันเรามาเพื่อลงมือทำ ครับผมคนที่ทำตัวจริงครับผู้กำกับหนุ่ยนั่นเองครับขออนุญาตแนะนำตัวครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เอราวัณทัพพลีครับเป็นผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งครับและ
แทนครับอยู่จนเกือบ
แล้วก็มีการ นะครับ
ครับ สมัยแรกผมเป็นผู้แทนราษฎรนะครับ แล้วก็อยู่กันจนเทอมแล้วก็ลาออก โทษทีครับครบเทอมสภาครับ แต่สมัยที่สองเนี่ย
ครับเริ่มธุรกิจตัวเองจากธุรกิจครอบครัวเล็กๆขายเครื่องเขียนตึกแถว2ห้องนะครับ ทำด้วยตัวเองผ่านไปอีก30 ปี กลายเป็นธุรกิจบริษัทมหาชนมียอดขาย 12,000 กว่าล้าน นะครับก่อนที่จะ วางมือทุกอย่างขายหุ้นทิ้งนะครับมาร่วมมือกับทางคุณกรณ์ก่อตั้งพรรคกล้าด้วยกัน นะครับ ผมรู้จักกับคุณกรณ์เนี่ยเมื่อประมาณสัก
ขอเสียงตบมืออีกครั้งครับ
ทำไม ผมถึงลาออกจากราชการตำรวจ เพื่อ มาสมัครสสจังหวัดชุมพร
หัวหน้ากรด้วยนะครับลงไปร่วมเก็บบันทึกภาพนะครับกับพ่อแม่พี่น้องนะครับบันทึกภาพกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ผู้ที่ต้องบอกว่าเป็นบุคคลสำคัญของเรานั่นเองนะคะแต่ละท่านเลยนะคะทั้ง10ท่านค่ะท่านแรกนะคะขอเรียนเชิญทนายลิขิต ทนายลิขิตนะคะศรีชาติค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับอดีตผู้สมัครนายกอบจ.ชุมพรหน่อยครับ
เราก็ภาคภูมิใจที่เรามีนะคะเดี๋ยวเราจะเรียกมาให้ครบกันเลยนะทั้ง10ท่านนะคะและนะคะท่านที่2ค่ะขอเรียนเชิญคุณเดชวิทย์สิทธิจันทร์ค่ะเชิญค่ะ
จริงๆมีตำแหน่งราชการตำรวจ
เดี๋ยวจะให้แนะนำว่าใครเป็นใคร
แล้วก็ก้าวหน้าได้อีกไกลนะครับ
และก็ขอกราบเรียนเชิญร้อยตำรวจเอกพิชัยสัมมณีค่ะ
พูดกับผมไว้นานแล้วว่าใจเขาคือเขาอยากมาทำหน้าที่ช่วยเหลือประชาชน
ค่ะขอเรียนเชิญคุณอัธชัยแก้วอัมพรค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าโอกาสที่เราจะได้คนดีๆแบบนี้นะครับที่
และท่านที่5นะคะขอเรียนเชิญทนายจิรพลพรามณีค่ะเรียนเชิญค่ะ
เศรษฐกิจแก้ปัญหาปากท้องโดยเฉพาะ
ท่านที่6นะคะขอเรียนเชิญคุณณัฐพลพรหมน้อยค่ะเรียนเชิญนะคะ
ที่ดีนะครับ
ท่านที่7นะคะขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เอราวัณทัพพลีค่ะ เรียนเชิญนะคะ
และนี่เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยครับ
ครับขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสชาวจังหวัดชุมพรนะครับ
ท่านที่9นะคะขอเรียนเชิญคุณ
ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นนะครับเนื่องจาก
วัฒนโชติ
พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดชุมพรนะครับอำเภอเมืองอำเภอสวีได้มาพบปะพูดคุยแล้วก็ฟังคุณกรนะครับได้เกียรติวิสัยทัศน์นะครับก็ ผมก็ในนามพรรคกล้านะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องที่อยู่บริเวณงานแล้วก็ทางบ้านด้วยนะครับที่ไม่ได้มานะครับการทำงานการเมืองครั้งนี้นะครับพรรคกล้าของเรานะครับเราเน้นเศรษฐกิจนะครับซึ่งคุณกรณ์ จาติกวณิชเนี่ยอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยท่านเป็นผู้มีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถผมเชื่อว่านะครับชุมพรนะครับต้องเปลี่ยนนะครับเศรษฐกิจจะดีปากท้องจะอิ่มนะครับฝากบอกพี่น้องประชาชนที่บ้านนะครับต้องเลือกพรรคกล้านะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เราเชื่อ